Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๊อ Variety นะครับ คลิปนี้จะมาชี้เป้า Suzuki carry นะครับ ตัวนี้ มาพร้อมใช้มากครับ ผู้ขายลงไว้ครับ แอร์เพิ่งทำมาใหม่ครับ เต็มระบบ ฟิล์มติดใหม่ เครื่องเสียงเป็นของ Kenwood นะครับ ทำมาใหม่ ภายในสะอาดสะอ้านของเหลว ถ่ายหมดเรียบร้อยครับ ระบบไฟทำใหม่หมด สภาพตามรูปเลยครับ ราคาผู้ขายลงไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ คันนี้ รถอยู่จันทบุรีครับ คันนี้ทำมาเหมือนจะยกสูงนะครับ ใส่ล้อ เป็นของอะไรเนี่ย เป็นรถของพวก พวกที่เอาไว้ลุยครับ มาเรียบร้อยครับ ใส่ล้อพร้อมลุยมาเรียบร้อยครับ นี่ครับ เอาไปขับในสวนในไร่มันๆได้เลยนะฮะ คันนี้ ใครสนใจซื้อไว้ใช้งานลองเข้าไปดูครับ ภายนอกภายในสะอาดสะอ้านดีครับ ลุยโคลนลุยอะไรนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ คันนี้ ค่อนข้างสูง สนใจลองทักไปครับ รายละเอียดผู้ขายเดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปครับ จะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องกระป๊อ Variety ด้วยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดครับ สวัสดีครับ